บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ ไม่มีอีกแล้ว ธรรมทั้งหลาย มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จได้ด้วยใจ ถ้าใครมีใจใสสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสเป็นประจำ กายวาจา ซึ่งส่งผลออกมาทางคำพูดและการกระทำ ก็จะพลอยสะอาดบริสุทธิ์ตามไปด้วย เพราะการพูดและการกระทำที่บริสุทธิ์ดีงามนั้น เกิดขึ้นจากใจที่ใสบริสุทธิ์ เมื่อมีความบริสุทธิ์ ความสุขก็จะพรั่งพรูออกมา เพราะฉะนั้น ผู้ที่ปรารถนาหาความสุข ความก้าวหน้าในชีวิต จำเป็นต้องฝึกฝนจิตใจของตนเองให้หยุดนิ่ง ให้ใสบริสุทธิ์ ไม่ให้ขุ่นมัว วิธีลัดที่สุดที่จะทำให้ใจของเราให้ใส บริสุทธิ์ผุดผ่อง ก็ด้วยการทำสมาธิภาวนา ฝึกฝนอบรมใจตามหลักพุทธวิธี คือเอาใจมาหยุดนิ่ง ตรงที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เมื่อทำได้อย่างนี้ นอกจากจะเป็นเหตุให้ประสบความสำเร็จ ในทางโลกแล้ว ยังส่งผลให้สำเร็จในทางธรรม ได้ เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกของตัวเรา และมวลมนุษยชาติทั้งหลายอีกด้วย ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายๆ คล้ายกับ เรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากด ลูกในตา ให้หลับตาพอสบายๆนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร่ง แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส นึกน้อมใจของเรา มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่7นี้เนี่ยอยู่ที่ไหน สมมุติว่า เรานึกหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด เล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นจุดกำเนิด ที่มันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงแก้ว กลมใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดข่วน คล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึก อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7มีดวงแก้วใส บริสุทธิ์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้ พร้อมกับบริกรรมภาวนา ในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยเสียงของคำภาวนา ดังออกมาจาก จุดกึ่งกลางของดวงแก้ว ภาวนาอย่างนี้นะไปเรื่อยๆ จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง ผู้รู้ได้เรียบเรียงพุทธกิจ5ประการของพระพุทธเจ้าเอาไว้ว่า ปุพพันเหปิณฑปาตัญจะ ในเวลาเช้าเสด็จบิณฑบาต สายันเหธรรมเทศนัง เวลาเย็นทรงแสดงพระธรรมเทศนาปโทเสภิกขุโอวาทัง เวลาย่ำค่ำ ทรงประทานโอวาทแก่ภิกษุ อัตรเต เทวปัญหนัง เวลาเที่ยงคืน ทรงพยากรณ์ปัญหาแก่เทวดา ปัจจุเสวะคเตกาเล พัพพาพัพเพวิโลกนัง เวลาใกล้รุ่ง ทรงตรวจดูหมู่สัตว์ผู้ที่พระองค์จะโปรดได้ พวกเราในฐานะที่เป็นพุทธบริษัท เป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ ที่ผ่านๆมา เราคงจะได้ยินพุทธานุภาพ ทราบชัดถึงพระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ แม้กระทั่งพุทธคุณ9ประการของพระองค์ว่ามีอะไรบ้าง ก็ได้ยินได้ฟังกันมาพอสมควร แต่บางท่านอยากจะรู้จักว่า ในแต่ละวัน พระบรมศาสดาเอกของโลกทำอะไรบ้าง โดยเฉพาะ ตลอด 45 พรรษาของพระองค์ท่าน ทรงใช้วันเวลาให้ผ่านไป ด้วยการบำเพ็ญพุทธกิจอย่างไรบ้าง ในวันหนึ่งหนึ่ง ของพระผู้มีพระพุทธเจ้านั้น จะทรงบำเพ็ญกรณียกิจอยู่5อย่าง ซึ่งเป็นกิจวัตรหลัก พระองค์ทรงบำเพ็ญประโยชน์ทั้งกลางวันและกลางคืน เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของเหล่าเวไนยสัตว์ เพราะว่า อัตตหิตประโยชน์คือประโยชน์ของพระองค์ เต็มเปี่ยมบริบูรณ์แล้ว ตั้งแต่ประทับนั่งอยู่ใต้ควงไม้ประสีมหาโพธิ์ ในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6นั่นก็คืองานขจัดกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไปจากใจ ทีนี้ก็เหลือแต่ประโยชน์ของชาวโลก คืองานสร้างสันติสุข ให้มันเกิดขึ้นในโลก ซึ่งเป็นพุทธกิจของพระพุทธเจ้า ที่จะนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้หลุดพ้นจากทุกข์ไปสู่อายตนะนิพพาน ในบรรดาพุทธกิจ5อย่างนั้น เริ่มตั้งแต่กิจวัตรในเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคเจ้าจะเสด็จลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ ทรงปฏิบัติพระสรีระ แล้วทรงประทับนั่ง เข้านิโรธสมาบัติบนพุทธอาสน์ จนถึงเวลาภิกษาจารย์ ครั้นถึงเวลาภิกษาจารย์ ทรงครองจีวร ถือบาตร บางครั้งเสด็จพระองค์เดียว บางครั้งแวดล้อมไปด้วยหมู่ภิกษุสงฆ์ เสด็จเข้าไปบิณฑบาตตามหมู่บ้าน หรือพระนคร บางครั้งเสด็จเข้าไปตามปกติ บางครั้งก็เสด็จเข้าไปด้วยปาฏิหาริย์นานาประการ เพื่อเพิ่มพูนความศรัทธาเลื่อมใส แก่พุทธบริษัทผู้มีบุญ เมื่อพระบรมไตรโลกนาถ เสด็จเข้าไปบิณฑบาต ลมที่พัดอ่อนๆพัดไปเบื้องหน้า แผ้วพื้นพระสุธาให้สะอาดหมดจด พอพระบาทเบื้องขวาประดิษฐานลง ภายในธรณีประตู พระฉัพพรรณรังสีก็เปล่งสว่างไสว แผ่ซ่านออกจากพระพุทธสรีระ พุ่งวนแวบวาบ ประดับปราสาทราชมณเฑียร ดังแสงเลื่อมพลายของปีกแมลงทับ เป็นดุจดังแวดล้อมไว้ด้วยผืนผ้าอันวิจิตร หมู่สัตว์ช้างม้าและนกทั้งหลาย ซึ่งอยู่ในสถานที่ใกล้ๆก็พากัน เปล่งสำเนียงสนอโสต ทิพยสังคีตของเหล่าเทวดาในสวรรค์ ก็ถูกขับขานไพเราะสนอโสตยิ่งนัก พุทธศาสนิกชนเมื่อทราบว่า วันนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จเข้าไปบิณฑบาต ต่างก็แต่งตัว นุ่งห่มเรียบร้อย พากันถืออาหารหวานคาว ของหอมและดอกไม้ ออกจากบ้าน เดินไปตามถนน บูชาพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยของหอม และดอกไม้ด้วยความเคารพ แล้วร่วมกันถวายภัตตาหาร แด่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อทำภัตกิจเสร็จ ก็ทรงแสดงพระธรรมเทศนา โปรดให้พุทธบริษัท ได้บรรลุธรรม ตั้งแต่ตั้งอยู่ในไตรสรณคม จนกระทั่งได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ จากนั้นทรงลุกจากอาสนะเสด็จกลับพระวิหาร ครั้นทรงบำเพ็ญพุทธกิจในก่อนเวลาเช้าแล้ว ก็ทรงประทานโอวาทแก่ภิกษุสงฆ์ ตามสมควรแก่จริตอัธยาศัยของภิกษุแต่ละรูป ทรงประทานกรรมฐานที่เหมาะแก่ภิกษุแต่ละรูป เมื่อภิกษุสงฆ์รับโอวาทแล้ว ก็กลับไปที่พักกลางวันของตนเอง บางพวกก็ไปป่า บางพวกก็ไปสู่โคนไม้ เรือนว่าง รอมฟาง บางพวกมีฤทธานุภาพมาก กิจที่จะทำอาสวะให้สิ้นไปของท่านสำเร็จแล้ว ท่านก็จะเข้านิโรธสมาบัติ เสวยสุขอยู่ด้วยกายธรรมอรหัต พระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จเข้าพระคันธกุฎี ทรงมีพระสติสัมปชัญญะ ตรวจดูเหล่าเวไนยสัตว์ ที่จะได้บรรลุธรรมาภิสมัยตามสถานที่ต่างๆในช่วงคล้อยบ่ายไปแล้ว มหาชนพากันนุ่งห่มเรียบร้อย ถือของหอมและดอกไม้ มาประชุมกันในพระวิหาร โดยพร้อมเพรียง เมื่อถึงเวลาพระองค์ก็จะทรงแสดงธรรมที่ควรแก่ กาลสมัย ท่ามกลางธรรมสภา การเทศนาของพระองค์ในแต่ละครั้ง ก็จะมีผู้บรรลุธรรมกันมากมายทีเดียวนะจ๊ะ ครั้นทรงทราบการอันควรแล้ว ก็ทรงส่งบริษัทกลับ ส่วนพระผู้มีพระภาคเจ้า หากมีพุทธประสงค์ จะทรงสงสนานพระวรกาย ก็เสด็จลุกจากพุทธอาฏเข้าซุ้ม เป็นที่สงสนาน ทรงสงพระวรกายด้วยน้ำที่ภิกษุ ผู้เป็นพุทธอุปถากจัดถวาย และทรงไปประทับบนพุทธอาฏในพระคันธกุฎี หลีกเล่นอยู่เพียงลำพังพระองค์เดียว ในช่วงค่ำ ภิกษุพากันมาเข้าเฝ้า เพื่อฟังธรรม เพื่อทูลถามปัญหา หรือทูลขอกรรมฐานตลอดช่วงเย็นนั้น พระองค์จะให้โอกาสกับพระภิกษุสงฆ์ ได้ซักถามปัญหาได้เต็มที่ จนถึงปฐมยาม ซึ่งก็อยู่ในช่วงราว4 ทุ่มนะจ๊ะ เมื่อสิ้นสุดกิจในปฐมยาม ภิกษุสงฆ์ถวายบังคมลาแล้ว เหล่าเทวดาในหมื่นโลกธาตุ จะพากันมาเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ต่างทูลถามปัญหาตามที่เตรียมมา เทวดานี่เขารักในการฟังธรรมมากทีเดียวนะจ๊ะ พระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ทรงเมตตาตอบปัญหาแก่เทวดา จนบรรลุธรรมกันมากมายนับไม่ถ้วน ส่วนปัจฉิมยาม พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแบ่งเวลาออกเป็น3ส่วน คือทรงยับยั้งอยู่ด้วยการเสด็จ จงกรม เพื่อเปลื้องจากความเมื่อยล้า ที่ทรงนั่งแสดงธรรม และตอบปัญหาเทวดามาเป็นเวลาหลายชั่วโมง ในส่วนที่สอง เสด็จเข้าพระคันธกุฎี ทรงมีพระสติสัมปชัญญะ สำเร็จสีหสายาส คือทรงนอนตะแคงขวา พระองค์บรรทมโดยใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ก็ต้องเสด็จลุกขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่3ของปัจฉิมยาม ครั้นเสด็จลุกขึ้นประทับนั่งแล้ว ทรงใช้พุทธจักษุแผ่ข่ายพระญาณออกไป ตลอดมือโลกธาตุ เพื่อตรวจดูสรรพสัตว์ ผู้สร้างสมบุญญาธิการเอาไว้อย่างดีแล้ว และมีบุญบารมีมากพอที่จะได้บรรลุ ธรรมาภิสมัย แม้อยู่ไกลเพียงใด พระองค์ก็จะได้เสด็จไปโปรดให้ได้บรรลุธรรม นี่ก็เป็นพุทธกิจ5ประการโดยย่อ ของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรานะจ๊ะ เราจะเห็นว่า ตลอด 45 พรรษาแห่งการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้านั้น เป็นไปเพื่อสันติสุขของมวลมนุษยชาติ อย่างแท้จริง ทำให้สรรพสัตว์ได้หลุดพ้น จากความมืดคืออวิชชา ได้ดื่มรสอมตะธรรม หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏ กันมากมายนับไม่ถ้วน ทำให้พระพุทธศาสนา ปักหลักมั่นเป็นหลักชัย ของชาวโลกเรื่อยมา กระทั่งถึง 2,500 กว่าปี เพราะพระองค์ทรงรู้จักบริหารเวลา และใช้เวลาที่ผ่านไปให้เกิดประโยชน์สูงสุด จึงสมควรที่พวกเราพุทธบริษัททั้งหลาย จะเทิดทูนบูชากราบไหว้ และหาโอกาสปฏิบัติธรรมเป็นปฏิบัติบูชา และถวายอามิสบูชาเป็นการตอบแทน พระคุณอันยิ่งใหญ่ ของพระองค์ให้ได้ทุกๆวันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้จักหมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ